วันนี้แกไม่รอดแน่
อะไรกันเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ๊ย
ที่รักครับผมซื้อผลไม้มาฝากคุณด้วยนะครับ บิว คุณดูสิ น่ากินมากเลยนะบิว เอ๊ะ น้ำอะไรอ่ะ เฮ้ยบิวนี่ คุณจะคลอดแล้วใช่ไหม
อะไรนะคะ
นี่คุณไม่รู้ตัวเหรอดูขาคุณสิ น้ำคร่ำคุณไหลแล้วเนี่ย ต้องเช็ดแน่ๆเลยอะ เวลาผู้หญิงจะคลอดจะมีน้ำคร่ำไหลออกมาแบบนี้ล่ะ
โอ๊ย ปวดท้องจังเลยค่ะสงสัยจะคลอดแล้วอะค่ะทำไงดีคะ
เอ้ย
โอ๊ย
ใจเย็นนะบิวเดี๋ยวรอผมอยู่ตรงนี้เดี๋ยวผมเข้าไปเป็นแจรถก่อนโอเคนะ
โอ๊ย
รอแป๊บนะ
โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย ทำไมมันวุ่นวายแบบนี้วะ แล้วถ้าไอพาเราไปโรงพยาบาลเราจะเอาเด็กมาจากไหนอะ โอ๊ย ไม่ได้ละเราต้องโทรหาน้องแป๋ว โอ๊ย รับเร็วๆสิ ถ้าไอขอฉันแต่งงานตั้งแต่แรกอะฉันคงไม่ต้องโกหกเรื่องลูกแบบนี้หรอก โอ๊ย ฮัลโหลน้องแป๋วผัวฉันอะกำลังพาฉันไปคลอดลูกที่โรงพยาบาลเรื่องที่เราคุยกันไว้อะแกทำให้ฉันวันนี้เลยได้ไหม เออขอบใจมากนะ โอ๊ยเรื่องเงินอะไม่เบี้ยวอยู่แล้วแค่นี้นะ นางคิม ไม่นะ
ฉันจะฟ้องพี่ไอซ์ว่าแกโกหกเขาแกท้อง
งั้นเหรอ <laughs> ลูกติดแม่เลี้ยงอย่างแกเนี่ยพูดไปใครเขาจะเชื่อหลักฐานก็ไม่มี เรามาดูกันว่าระหว่างน้องนอกไส้อย่างแก กับฉันที่สถานะเมียที่กำลังคลอดลูกให้ไอซ์เนี่ย ใครมันจะแน่กว่ากัน คราวเนี่ยแกได้ออกไปจากบ้านไอซ์แน่ ออกไปสิออกไปฉันบอกให้ออกไปไงออกไป เฮ้ย ออกไปสิ ไป โอ๊ย โอ๊ย
ผมมาแล้วครับ อดทนหน่อยนะเดี๋ยวผมจะรีบพาคุณไปโรงพยาบาลเอง
โอ๊
ไป
ย
แล้วค่อยๆเดินครับ ค่อย
โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยจะพอแล้วค่ะไม่ไหวแล้วโอ๊ย
เดี๋ยวดิฉันรับช่วงต่อเองค่ะ
ครับ
โอ๊ย
โอ้ย
อุ๊ย อุ๊ย ว่าไงหาได้ไหม
ได้สิ
ไหนอะ ผู้หญิงคนนี้ใช่ปะ
ใช่
ถ้างั้นเนี่ยแกก็รีบทำคลอดให้มันแล้วก็เอาลูกของมันมาให้ฉันสิ
อะไรนะ พวกแกทำอะไรอ่ะ
ฉันจะให้เงินแก100,000แลกกับลูกของแก
ไม่นะ อย่านะ
หุบปาก อย่าลืมนะ ถ้างานนี้แกทำสำเร็จเนี่ย ฉันจะจัดค่าตอบแทนให้แกอย่างงามเลย
มา
แกจะทำอะไรอ่ะ
ก็อย่าเร่งคลอดไง
ไม่นะ อย่าเข้ามานะ
ยืนมืออยู่ทำไมล่ะจับตัวมันไว้สิ
ไม่ อย่าทำฉันนะ
หาผ้ามาปิดปากมันสิ
จับไว้ฉันเอง
ฉีดยามาเลย นั่นแหละมันต้องแบบนี้สิ <laughs> ดีมาก
พี่ไอซ์
อะไรอีกเนี่ยน้องคิมน้องจะมาบอกพี่ว่าเมียพี่ไม่ได้ท้องใช่ไหมพอเถอะคิม น้องก็เห็นแล้วนี่ว่าตอนเนี้ยเมียพี่อยู่ในห้องคลอดแล้วเขากำลังจะ
พี่ไอดูนี่ก่อนแล้วค่อยด่าหนู
อะไรกันเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ๊ย
ทำไมเป็นแบบนี้เนี่ย บิวไม่ท้องจริงๆเหรอ
ก็ใช่นะสิ พี่บิวเขาหลอกพี่ว่าท้อง เพราะว่าเขาอยากให้พี่ขอเขาแต่งงาน แต่ความจริงแล้วอ่ะเขาไม่ได้รักพี่เลย ที่เขาทำแบบนี้เพราะว่าเขาอยากได้สมบัติของพี่ แล้วทีนี้พอหนูรู้ทันนะเขาก็เลยมายุให้พี่ไล่หนูออกจากบ้านเนี่ย
น้อย บิว คุณทำแบบนี้ได้ไง คุณเอาเด็กที่ไหนเป็นลูกของผมเนี่ย
ช่วยด้วยค่ะพวกมันจะขโมยลูกของฉัน
คุณทำแบบนี้ได้ไงบิว คุณหลอกผมยังไม่พอ ยังคิดจะขโมยลูกคนอื่นอีกเหรอ
ไอ้ฟังฉันอธิบายก่อนนะ ที่ฉันต้องทำแบบเนี้ย ก็เพราะว่าคุณนั่นแหละ เราสองคนคบกันมาตั้งนานแต่คุณไม่ขอฉันแต่งงานสักทีอ่ะ
คุณก็เลยโกหกผมว่าท้องอย่างนั้นเหรอ คุณคิดว่าการเริ่มต้นชีวิตคู่ด้วยการโกหกมันจะไปด้วยการรอดเหรอบิว บิว ผมว่า เราเลิกกันเถอะ
ไม่นะ ฉันไม่เลิกอะไอ้เรารักกันไม่ใช่หรอ ไอ้ให้อภัยฉันนะฉันจะไม่ทำแบบนี้อีกนะไอ้นะ
พอเถอะบิว ที่ผ่านมา ผมคงตาบอดเองแหละ คิดว่าคุณเป็นคนดี แต่วันนี้ ผมเห็นแล้วว่าผู้หญิงอย่างคุณ ทำทุกอย่างได้ เพื่อเอาชนะ แม้กระทั่งเรื่องผิดกฎหมาย
เอาเด็กมานี่ คุณจะเอาเรื่องพวกเขาไหม ฉันจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดค่ะ รีบโทรเรียกตำรวจเลยค่ะ
ไม่นะอย่าแจ้งตำรวจนะฉันก็ไม่เอาลูกแกมาแล้วนี่มา
บิวหยุด คุณกับพวกของคุณเนี่ย ต้องโดนจับ ข้อหาสมคบกันขโมยลูกคนอื่น อ้าวแล้วก็ การที่ขโมยเด็กแรกเกิดในโรงพยาบาล ติดคุก15 ปี รู้ไว้ซะด้วยนะบิว พวกคุณก็เหมือนกัน สมคบคิดกันทำผิดเพราะว่าเห็นแก่เงินแบบเนี้ย ต้องโดนไล่ออก แล้วก็ย้ายไปอยู่ในคุกด้วยกันทั้งหมดนี่แหละ สวัสดีครับไอนะครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับละครสนุกๆของพวกเรานะครับวันนี้นะครับไอมีเกมมาให้เล่นนะครับไอมีคำถามมาถามทุกคนนะครับในฉากที่บิวเอาหมอนยัดเข้าใส่ท้องตัวเองนะครับหมอนนั้นเป็นรูปอะไรนะครับและก็มีอีกคำถามหนึ่งนะครับผลไม้ที่ไอถือมาให้บิวนะครับมีอะไรบ้างครับ ตอบได้หรือเปล่าครับตอบได้คอมเมนต์เข้ามากันเลยนะครับติ๊ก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 แล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์แล้วก็ Subscribe ช่องของพวกเรากันด้วยนะครับวันนี้ไอขอตัวไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
บิว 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 ทำอะไรอยู่อ่ะ
เปล่าค่ะเปล่า
เดี๋ยวลงไปข้างล่างกันนะพอดีน้องสาวผมมาเยี่ยมอ่ะ
อ๋อได้ค่ะงั้นเดี๋ยวคุณลงไปก่อนเลยนะคะเดี๋ยวฉันลงตามไป
ตามผมมานะ
โอ้ยเกือบไปแล้วไหมล่ะโอ้ย
นี่จ้ะ ของใช้เด็กเล็ก ฉันเอามาฝากจ้ะ
แหม ลูกพี่ยังไม่ทันคลอดเลยนะไม่ค่อยจะเห่อหลานเลยนะเราอ่ะ
แหม หลานคนแรกของตระกูลทั้งที ไม่ให้เห่อะได้ยังไงล่ะพี่ อีกอย่างหนึ่งพี่บิวก็จะคลอดเดือนหน้าแล้วด้วย ใช่ไหมคะพี่บิว
จ้ะคลอดเดือนหน้าแล้วจ้ะ
หืม ฉันน่ะดีใจแทนพวกพี่สองคนด้วยนะ โดยเฉพาะพี่เบย์อ่ะ จะได้เป็นพ่อคนมีลูกสมใจอยากสักทีอ่ะ
ใช่ พี่เนี่ยอดทนรอเจอหน้าลูกแทบไม่ไหวแล้วเนี่ย
เออ ฉันขอตัวก่อนนะคะ
เอ้าจะไปไหนอะ
พอดีว่าฉันนัดเพื่อนไว้อะค่ะ
บิว ท้องแก่ขนาดนี้แล้วเนี่ยยังจะออกไปข้างนอกอีกเหรอ
เดี๋ยวอีกสักพักกี้ก็จะกลับแล้วนะคะ ให้กี้ไปส่งไหมคะพี่บิว
ไม่เป็นไรจ้ะกี้อยู่คุยกับพี่เบย์เถอะเดี๋ยวพี่ไปเอง
แน่ใจนะบิว
แน่ใจค่ะฉันท้องนะคะฉันไม่ได้พิการ ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ขอตัวก่อนนะ โอ๊ย เอาไงดีเนี่ย เดือนหน้าก็ถึงกำหนดคลอดแล้วอะ ถ้าบอกความจริงไป มีหวังทะเลาะกันบ้านแตกแน่ๆเลยอะ โอ้โห คุณคะ รับไว้สิคะ เอาไว้ซื้อของกินนะ
ขอบคุณนะคะ เออ คุณก็ท้องเหมือนกันเหรอคะ
ฉันไม่ได้ท้องจริงๆหรอกค่ะ คือฉันมีความจำเป็นที่ต้องโกหกสามีว่าท้องอะค่ะ
อ้าวเหรอคะ แล้วถ้าเกิดว่า คุณโกหกสามีแบบเนี้ยแล้ว สามีคุณจับได้อะเขาจะไม่โกรธแย่เหรอคะ
ไม่โกรธหรอกค่ะ ถ้าฉันมีลูกไปให้เขาจริงๆอะ ว่าแต่ คุณท้องกี่เดือนแล้วอะคะ
ก็ หลายเดือนแล้วอะค่ะ ยังไม่รู้เลยว่าจะคลอดวันไหนอะค่ะ คุณถามทำไมเหรอคะ
คุณอยากให้ลูกของคุณเนี่ยเกิดแล้วก็โตมาในที่ที่ดีๆไหมคะ ที่ที่เขาไม่ต้องอดมื้อกินมื้อค่ะ ถ้าคุณตกลงอ่ะ ฉันสัญญาเลยนะคะ ว่าฉันจะตอบแทนคุณอย่างงามเลย แล้วก็จะหาหมอมาทำคลอดให้คุณด้วยค่ะ
โอ๊ย โอ๊ย ไม่ไหวแล้วจะคลอดแล้ว โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
แกเร็วเข้าสิ
เร็วแล้วเนี่ย แกแน่ใจใช่ไหมว่าแกจะทำแบบนี้เนี่ย
โอ๊ยแกอย่าเพิ่งถามทำคลอดก่อนเร็วๆเข้า
โอ๊ย โอ๊ย
ใจเย็นนะคะ เร็วๆ
โอ๊ย
คุณคะทำใจดีๆไว้นะคะ เบ่งค่ะ 1 2 3เบ่งอีกรอบนะคะคุณ 1 2 3
ฉันฝากลูกฉันด้วยนะคะ
คุณไม่ต้องห่วงนะคะ ฉันสัญญาว่าฉันจะรักแล้วก็ดูแลเด็กคนนี้ให้เหมือนลูกของฉันเลยค่ะ
แค่เขาได้กินอิ่ม นอนหลับ ได้เรียนหนังสือเหมือนเด็กคนอื่น แค่เนี้ย ฉันก็พอใจแล้วล่ะค่ะ อย่าให้เขาต้องมาเป็นขอทานเหมือนฉันเลย
ขอบคุณมากเลยนะคะที่ยกลูกให้ฉันอะ ไว้ถ้าคุณอยากเจอหน้าลูกเนี่ย ฉันจะลองคุยกับสามีให้จ้างพี่เลี้ยงเด็กนะคะ จะได้ใช้ข้ออ้างเนี้ยทำให้คุณได้อยู่กับลูกด้วย โอเคไหมคะ
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
แก ฉันว่าเรารีบไปโรงพยาบาลเถอะ เราต้องกลับไปจัดฉากตบตาสามีฉันเรื่องทำคลอดอีกนะ
บิว แกแน่ใจใช่ไหมว่าจะทำแบบนี้
ฉันขอร้องแกเป็นเรื่องเดียวเป็นเรื่องสุดท้ายเลยแก ในฐานะเพื่อนคนหนึ่งอะ แล้วฉันจะไม่ขออะไรแกอีกเลยนะ
บิว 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 คุณเป็นไงบ้างอะ ทำไม จู่ๆคุณก็มาคลอดลูกที่โรงพยาบาลแล้วคุณไม่บอกผมอะนี่มันอะไรกันเนี่ย
พอดีว่าฉันปวดท้องกระทันหันนะคะ เลยรีบให้คนพามาส่งโรงพยาบาล แต่คุณไม่ต้องห่วงนะคะ ฉันกับลูกเนี่ยปลอดภัยดีค่ะ
ลูกพ่อ นี่ลูกเราเป็นผู้ชายหรือว่าเป็นผู้หญิงอะ
ผู้ชายค่ะ
โอ้โห แบบนี้ก็ดีเลยอะ
ฉันดีใจด้วยนะพี่เบ นี่ถ้าแม่รู้นะว่าพี่ได้ลูกชาย เรื่องมรดกที่แม่เคยรับปากกับพี่ไว้ ว่าจะให้พี่หลังจากที่พี่มีทายาทเนี่ย พี่ได้รับคนเดียวเต็มๆเลยนะ
ไม่เอานะกี้ ถ้าแกอยากได้เนี่ย แกก็มีทายาทให้แม่ดูสิ
ไม่เอาอ่ะพี่ ฉันไม่รีบ ให้แม่คาดหวังกับพี่คนเดียวแหละดีแล้ว ฉันไม่อยากเครียดไปด้วย ไหน อาขอดูหน้าหลานหน่อยสิ แปลกจัง แม่ก็ผมตรง พ่อก็ผมตรง แล้วลูกผมหยิกได้ใครเนี่ย
คงจะหยิกได้ปู่ละมั้ง อย่าลืมสิว่าพ่อเราก็ผมหยิกนะ
เออจริงด้วย ฉันลืมไปอ่ะ
เบคะ จริงสิคะ ไหนๆเราก็มีลูกแล้วอะ คุณจะว่าอะไรไหมคะ ถ้าฉันอยากจะจ้างพี่เลี้ยงเด็กเพิ่มสักคนหนึ่งค่ะ
ได้เลยครับ ไม่มีปัญหา
สวัสดีค่ะ
นี่พี่แอนนะคะที่จะมาเป็นพี่เลี้ยงเด็กของลูกเรา
สวัสดีครับยินดีต้อนรับนะครับ
ขอบคุณนะคะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
งั้นเราเข้าไปคุยกันข้างในบ้านดีกว่าค่ะ
ไปกัน
อาขอโทษนะ ที่อาทำแบบเนี้ย แต่อาอดสงสัยไม่ได้จริงๆอะ เฮ้ย นั่นมันพี่บิวไม่ใช่เหรอวะ ไหนบอกว่าจะไปหาเพื่อนไง แล้วมายืนคุยกับคนท้องทำไมเนี่ย
อ้าว เบกี้มานั่งทำอะไรอยู่ตรงนี้อะคะ เออ เป็นอะไรอะคะทำไมหน้าดูตึงๆกันทั้งคู่เลย
เดี๋ยวฉันขอพาตัวคุณหนูขึ้นไปนอนห้องบนก่อนนะคะ
ไม่ได้ที่นอนอันนั้นน่ะ ผมซื้อมาให้ลูกของผม ไม่ใช่ลูกของคนอื่น
เบ นี่คุณ
บิว นี่คุณโกหกผมทำไมอะ ผลตรวจ DNA เนี่ย มันบอกว่าเด็กคนนี้ไม่ใช่ลูกผมอะ
นี่ถ้ากี้ไม่สงสัย แอบเอาเส้นผมเด็กเนี่ยไปตรวจ DNA ป่าเนี้ยพี่บิวคงจะหลอกพี่เบหลอกกี้หลอกครอบครัวเราสำเร็จแล้ว
ไม่ใช่นะกี้
พี่ไม่ได้ตั้งใจจะหลอกทุกคนนะ ฟังพี่อธิบายก่อน
ทำขนาดเนี้ยถึงขั้นไม่ได้เรียกว่าตั้งใจหลอกเหรอคะ นี่พี่บิวอยากได้สมบัติของครอบครัวเราขนาดนั้นเลยเหรอคะ ถึงหลอกว่าตัวเองท้อง แล้วไปเอาลูกคนอื่นเนี่ยมาหลอกพี่เบย์ด้วยอะ
พี่ไม่ได้อยากได้สมบัติอะไรทั้งนั้นน่ะ แต่ที่พี่ทำไปอ่ะ ก็เพราะว่าพี่กลัวว่าเบย์เขาจะเสียใจ เบย์เขาอยากมีลูกมาก แต่ความจริงแล้วอ่ะ เบย์เขามีลูกไม่ได้
หมายความว่าไงอะ
ที่ฉันทำไปทั้งหมดอ่ะ ก็เพราะว่าฉันรัก แล้วก็แคร์ความรู้สึกของคุณมากนะคะเบย์ คุณเป็นหมันค่ะ อะไรนะ สามีฉันเป็นหมันเหรอ
ใช่ ฉันเสียใจด้วยนะแกที่สามีแกอะไม่สามารถมีลูกได้
ทำไงดีอะแก สามีฉันอะเขาอยากมีลูกมาก ถ้าเขารู้อะเขาต้องเสียใจแล้วก็รับไม่ได้แน่ๆเลยอะแก มันไม่มีวิธีรักษาอื่นแล้วเหรอ
ไม่มีแล้วแก เซลล์สเปิร์มของเขาอะไม่สมบูรณ์ ไม่สามารถพัฒนาเป็นตัวอ่อนได้ ฉันว่ามีวิธีเดียวคือแกบอกความจริงกับเขาไปตรงๆอะ
นี่ ผมเป็นหมันเหรอ แล้วทำไมคุณไม่บอกผมตั้งแต่แรกอะคุณปล่อยให้ผมมีความหวังทำไม
ฉันขอโทษนะคะที่ฉันไม่ได้บอกคุณน่ะ ฉันรู้ว่าสิ่งที่ฉันทำอ่ะมันผิด แต่ที่ฉันทำไปทั้งหมดอ่ะ ก็เพราะว่าฉันไม่อยากให้คุณเสียใจ ไม่อยากให้คุณผิดหวังแล้วก็อับอาย แล้วฉันเห็นว่า ตอนที่คุณรู้ว่าตัวเองมีลูกอ่ะ คุณมีความสุขมาก ฉันก็เลยไม่กล้าบอกความจริงกับคุณนะคะ
แต่สุดท้ายเนี่ย ผมก็ต้องรู้ความจริงอยู่ดีไม่ใช่เหรอ แต่ต่อให้มันเจ็บปวด ยังไงผมก็ต้องยอมรับมันให้ได้ไม่ใช่เหรอ
ฉันผิดไปแล้วค่ะเบ ฉันขอโทษนะคะที่ทำให้คุณผิดหวังอะ
คุณไม่ต้องขอโทษอะไรผมหรอก คุณไม่ได้ผิดอะไรเลยอะ ผมเข้าใจนะ ที่คุณทำไปทั้งหมดอะมันเป็นเพราะอะไร ถ้าผมไม่เป็นหมันเนี่ย คุณก็คงไม่ต้องทำอะไรถึงขนาดนี้หรอก
แล้วเรื่องเด็กคนเนี้ยจะเอายังไงกันต่อไปดีคะ พวกพี่สองคนเนี่ยจะบอกคุณแม่ว่ายังไง
พี่ก็คงต้องบอกความจริงกับแม่ไปอะ ในเมื่อพี่มีทายาทให้แม่ไม่ได้ พี่ก็คงไม่มีหน้าที่จะไปรับมรดกอะไรจากแม่อีกอะ ไหนๆผมก็มีลูกไม่ได้แล้วอะ จะรับลูกบุญธรรมมาเลี้ยงมันก็ไม่ได้เสียหายอะไรนี่
เบ คุณจะรับ เด็กคนนี้เป็นลูกบุญธรรมเหรอคะ
เด็กคนนี้เขาก็ไม่ได้ผิดอะไรนี่ ถ้าเราจะรับเขามาเลี้ยงเนี่ยเราก็ต้องดูแลเขาให้ดีที่สุดจริงไหม
ฉันขอบคุณคุณจริงๆนะคะ ฉันคิดว่าคุณเนี่ยจะทอดทิ้งลูกฉันซะอีก
บิลเขารับปากคุณแล้วนี่ครับ ว่าเขาจะดูแลลูกคุณให้เหมือนลูกตัวเอง ผมเองก็เช่นกันนะครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณจริงๆค่ะ
เบ
เดี๋ยวพ่อพาไปนอนนะลูก